บอกให้เปลี่ยนชื่อเป็นพี่ญาคนรุม
ก็เปลี่ยนเป็นพี่ญาคนรุม มันไม่ได้เปลี่ยนทันทีทันใด
ครับ
มันต้องรอเวลา
อ่า
กี่วันก็ไม่รู้นะ
ครับครับกว่าจะเปลี่ยนให้ได้
แต่พอเปลี่ยนปุ๊บคลิปปลาร้าลงไป คนติดตามเยอะ
โอ้
เพราะ FC พี่เอิร์ธมาตามพี่ญาเยอะ
ครับ
แล้วกลายเป็นว่าพี่ญาต้องขายออนไลน์โดยไม่ได้ตั้งใจ
ตอนนั้นยังอยู่ในตลาดอยู่
ตอนนั้นขายตลาดเหมือนเดิมนี่แหละ เราก็ถ่ายให้ดูว่าเราทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น แต่คนยังตามไม่เยอะ
ฮะ ครับ
แต่พอพี่เอิร์ธเอาคลิปพี่ญาลงไป คนก็มาตามประมาณ 50,000
ครับอ
มันืก็เลยกลายเป็นว่าคนติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ม
เพราะพี่ญาแจกสูตร
อ่านี่แหละผมว่าคือเหมือนเราขายเราไม่ได้ขายเอากำไรอย่างเดียวเราคืนกำไรโดยการที่เราไม่หวงของอ่ะน่าจะเป็นตรงนี้แหละผมว่า
ใช่ เราให้ คือ การที่เราจะให้คนอื่นมาตามอ่ะ เรามีอะไรให้เขา
เฮ้ย
อืมนี่ดี
เนี่ย การที่เราจะให้คนอื่นมาตามเรามีอะไรให้เขา
ถ้า ใช่เรามีอะไรให้เขาตาม
นะ
เพราะพี่ญาแจกสูตร
ใจก็มีมาตามนะแต่ไม่มีให้เขา
อะไรอ่ะ
ตามทวงหนี้
โอ้ยเป็นกูกูก็หนีอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็พี่ญาน่ะแจกสูตร แจกจริงๆ ไม่ได้แจกแบบโกหก
อ่า
ทำอะไรรวยแล้วแจก ทำอะไรขายดีแล้วแจก มันก็เลยกลายเป็นว่าคนเชื่อใจ
ครับ
คนเชื่อถือ แล้วก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ว่าสินค้าตัวไหนเรามาวางขายเนี่ย เขาจะเชื่อหมดเลยว่ามันต้องถูกและดี
คำว่าแบรนด์พี่ญาคนเชื่อแล้วตอนนี้
ได้
พี่ญาขายอยู่ตลาดดินแดงนานขนาดไหนถึงได้ตัดสินใจมาสร้างโรงงานที่นี่อ่ะพี่
อันนี้ก็ไม่ได้คิดจะเป็น ไม่เคยคิดจะเป็นเจ้าของโรงงาน
เออจากแม่ค้าขายแบบในตลาดอย่างเงี้ยจะมีโรงงานขนาดนี้กี่ไร่เลยพี่เนี่ย
น่าจะ11 ไร่ แต่ตอนนั้นไม่ได้คิด ไม่ได้อยากมาอยู่ ตรงเนี้ยไม่ได้อยากมาอยู่ แต่แค่ ขายดินแดงแล้วมันเหมือนว่า เวลาเราขายเนี่ย ร้านหน้าร้านเรามันแค่นี้ลูกค้าก็เลยไปร้านคนอื่น
ครับ อ่า
เราก็คิดแล้ว จะให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปมันคงไม่ดี
จ้า
ก็เลยไปซื้อตึก3 คูหา
อ๋อไปซื้อตึกก่อน
เพราะเวลาคนมาแล้ว9 โมงร้านเรามันหมด มันเป็นตลาดเช้าไง
ขอทราบหน่อยวันนั้นที่ขายในตลาดดินแดงอ่ะเอาวันที่ได้เยอะขนาดไหนอ่ะเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่บ้านได้เห็น
ได้เยอะ ได้เยอะก็คือเป็นแสนอ่ะแล้วแต่ว่าเราอ่ะ
เป็นแสนเลยเหรอ
เราไม่ได้คิดว่าเราอยากจะขายเพื่อที่จะ คือเราคิดความคิดเราแค่ว่าไม่
ขายไก่ทอดแบบนี้ในตลาดเป็นแสนเลยเหรอพี่ญา
พีคสุดนะพีคสุด
ครับที่สุด
แต่ทีนี้เราน่ะไม่ได้คิดว่าเราจะอยู่ตลาด ตลาดมันคือของคนอื่นใช่ไหมแต่ถ้าบ้านมันเป็นของเรา
ครับครับ อ่า
เราก็คิดว่าไม่ว่าลูกค้าจะมาตอนไหนก็เจอเรา
ครับครับ
เราก็เลยไปซื้อตึก3 คูหาเพื่อที่จะขาย พวกน้ำพริกให้กับลูกค้าให้กับ FC อะนะ
ครับ
พอเราไปขายตึก3 คูหาได้7 เดือน คนมาเต็ม
จ้า
ไม่มีที่จอดรถ
แน่นอีก
ไม่มีที่จอดรถอีกแล้ว
แน่นอีก
จนข้างบ้านเดือดร้อน เหมือนกับว่ามันจะมีตึกข้างๆใช่ไหม
อืม
เขาก็ร้องเรียนว่า ตั้งแต่ร้านนี้มาอยู่นะ หลังหมู่บ้านกลายเป็นตลาดนัดไปแล้ว
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนคอมเมนต์เนี่ยที่ไม่ดีไม่ดีไลน์กลุ่มนะมันปรากฏให้เราเห็นทุกวันมันก็เลยคิดว่า
ครับ ครับ
เราขายดีแต่คนอื่นเขาด่าอยู่นะมันก็ไม่คุ้มนะ
ครับครับ
จ้ะ
พี่ญาก็คิดแล้วอะทั้งที่ตรงนั้นพี่ญาก็อยู่กับมันแบบพี่ญารักมันมากก็ตึกสามคูหาแต่ว่ามันจำเป็นต้องไป
ครับ
เพราะว่าเราทนแรงกระทบไม่ไหว
ครับ
เพราะพี่ญาไม่ชอบ ทำอะไรที่แบบคนอื่นเดือดร้อนแล้วไม่ทำ ก็เลยไปตะเวนหาที่มาเจอโกดังร้างตรงนี้
แล้วโอ
ตรง้นี้เป็นโกดังล้างก่อน
นี่แหละโกดังร้าง ไม่มีอะไรเลยมีแต่ท้องนา มีแต่ป่ามีแต่ โกดังร้างอ่ะ
นี่นะตรงนี้นะ ครับ
พี่ญาก็เลยตัดสินใจซื้อตรงนี้ปั้งไป ครึ่งวินาทีคือว่าถ้ามาแล้วคนไม่ตามมาก็ไม่เป็นไร จะเอาที่ตรงนี้ไว้ปลูกผักบุ้งขาย คือมาเพราะจำเป็น ไม่ได้อยากมา
มันมีอะไรบีบบังคับหลายอย่างแหละ
ใช่เหมือนกับว่า
ตึกแถวจนมาได้ที่นี่
เหมือนกับว่าเราต้องไปตอบเขาแล้วว่าในหมู่บ้านเนี่ยพรุ่งนี้คุณจะแก้ไขปัญหารถติดยังไง
อ่า
แต่เรามีคำตอบแล้วแต่เราไม่บอก
ครับ ครับ
เราคือเราต้องตัดสินใจซื้อตรงนี้แล้ว
พอมาตรงนี้ผมว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยก็โดนข้างๆแถวนี้ก็เหมือนกันอีกแล้วแล้วพี่ก็ต้องไปซื้อสนามหลวงดีกว่า
ไม่ไป น่าจะไม่ไปแล้ว ถ้าตรงนี้อ่ะ มันไม่พอก็จะไม่ไปแล้ว ก็จะอยู่มันตรงนี้แหละ
ครับ
จะไม่ไปไหนแล้ว จะอยู่มันตรงนี้แหละ แต่ว่าพี่ญาอยากจะบอกว่า วันนั้นที่มาตรงนี้ก็แอบกังวลนิดนึงว่าเขาจะตามมาไหม ว่าคนพวกนี้เขาจะตามมาไหม
ว่า FC เราลูกค้าเราเขาจะตามมา
เพราะตรงนี้มันมีแต่ท้องนา
ครับ
มันกันดาร
ครับ
น้ำประปาก็ยังไม่เข้า
ครับ
ตอนนั้นนะ แต่พอเช้ามาพอเราโพสต์ว่าย้ายไปอยู่ตรงนี้แล้วนะ คนก็เต็มเลย
จ้ะ
โอ้
คนมาเต็มตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่เคยหยุดมาเลย
ถือว่า
มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
พี่ญาว่าเพราะอะไรครับ FC เราถึงได้เหนียวแน่นขนาดนี้
เพราะเราจริงใจกับเขา เพราะเรารักเขาจริงๆ
ผมสัมผัสได้จริงนะผมอยู่กับพี่ญาผมสัมผัสได้
เรารู้สึกว่าสนุก
แววตาบุคลิกภาษากายสัมผัสได้ไม่เหมือนที่นี่
<laughs>
ล็อกแรกล็อกแรกตามึงมองแรกยังไงผมพูดเลย
อะไรก็มึงให้กูกินอะไรล่ะเมื่อเช้าเนี่ย ถึงได้เก่งอยู่เนี่ย พอเราไม่เอาก็หาว่าเอ้ยหน่อยนึงเดี๋ยวไม่ขยันผมเนี้ย พอเราเอาก็ระแวงเราทีนี้
นี่แหละแล้วก็นี่คืออาณาจักรพี่ญานะครับ
เอาอะไรให้กินด้วย
17 ไร่
ได้ แต่เราไปดูข้างในไหมล่ะ
โอ้โหแต่ว่าก่อนไปเนี่ย มีสินค้ามานำเสนอ
อ๋อจะให้พี่ญาชิม
เพราะว่า ไม่ใช่เอา
จะให้พี่ญาชิม
ครับชิมให้หน่อยเพราะว่า
ที่จะมาฝากขาย
ฝากขายเพราะว่าก็
แต่พี่ญาโพสต์ไปแล้วนะว่าไม่ชิมแล้ว
นิดหน่อยพี่ถือว่าผมจะสร้างอาชีพให้พวกนี้เขาตั้งใจทำ
อันนี้เวลาพี่ญาคอมเมนต์พี่ญาคอมเมนต์จริงๆนะ
ครับเอาจริงๆเอามา
คือคอมเมนต์แล้วอย่าโกรธนะ
ไม่โกรธที่ผม
นะ
ตั้งใจทำโรงงานแล้วเอาน้ำปั่นมานี่ให้พี่
บาทที่กู้มา
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ยาย
จ้ะ
อันนี้น้ำอะไรน้ำอะไรน้ำฝรั่ง
เพื่อสุขภาพ ไม่ใช่
น้ำพริก
น้ำถั่วฝักยาว
โอ้ย
เดี๋ยว
แล้วมันจะไม่ท้องเสียเหรอ
โอ้พี่ น้ำถั่วฝักยาวเพื่อสุขภาพ นิดนึง เย็นเจี๊ยบ ไอ้โจ้ชิมให้ดูก็ได้เดี๋ยวหาว่าเอามาแกล้ง
วันนี้ชื่อโจ้เหรอ
ยายโจ้ยายโจ้
จ้ะยายโจ้ยายโจ้
โจ้
เรียกสั้นๆว่ายายโจ้
เรียกยาวๆล่ะ
ยายโจ้
อ๋อ โจ้ชิมให้ดูก่อน อันนี้น้ำถั่วฝักยาวนะครับเป็นน้ำถั่วฝักยาวคือเราไม่อยากให้เหมือนคนอื่นพี่ยาคนอื่นมีน้ำส้มมีน้ำแตงโมผมอยากเอาน้ำถั่วฝักยาว
เมื่อเช้านี่แหละยายเป็นคนปั่นบอกว่าคุณอีทบอกว่าถั่วฝักยาวอย่าไปหั่นนะบอกว่า
เดี๋ยวดมก่อน ไม่ได้กินเกียว
ไม่ฟังแล้วไม่ฟังแล้ว
อะไรเดี๋ยวอะไรนะ
ซื้อถั่วฝักยาวมาเมื่อเช้าเนี่ยยายซื้อถั่วฝักยาวมาแล้ว พอเขาจะเอาลงเครื่องปั่นคุณอีทก็เลยบอกว่าหั่นด้วยยายบอกถ้าหั่นได้ไงหั่นมันก็เป็นถั่วฝักสั้นน่ะสิ พอแล้วกินได้ เล่นให้ก็อารมณ์ดีไว้ก่อนเขาจะได้ กินได้ลื่นๆ
อันนี้เราขายแค่ อาชิมก่อนก็ได้พี่เผื่อไม่ผ่าน น้ำถั่วฝักยาวนะครับหากินที่ไหนในโลกไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวดมก่อนดม กลิ่นก็ไม่ผ่านแล้ว
กินไอ้นี่แหละครับ
กลิ่นถั่วฝัก
มาด้วยกันนะคุณอีทเรามาด้วยกันนะ อย่านะยายก็มีสินค้าของยายนะ
กินปากกินปากมึง กินปากมึงมาถึงนี่เลยตอนนี้เนี่ย
ใครบอกว่ากินปากมันไม่ใช่
กินอะไรอ่ะ
กลิ่นเหม็นหืนเนี่ยเหม็นเขียวอ่ะ เนี่ย
เฮ้ย
ใครเข้า
หายากนะ มันหายากเลยพี่มันออร์
เดี๋ยวเอา
ใคร
แกนิก
มาแก้วนึงเลย
มันเป็นออร์แกนิก
ใคร ใครเข้าถั่วฝักยาวมาปั่น
ก็นี่ไงมันไม่เหมือนใครพี่บอกว่าต้องแตกต่างแล้วเอาถั่วฝักยาวมาตำปั่นเอาน้ำมันอย่างเดียว
ความแตกต่างของพี่ญาคือว่ามันไม่เหมือนคนอื่น
ใช่
มันไม่เหมือนคนอื่นคือว่าทำไม่เหมือนคนอื่นน่ะแต่เนี้ยมันไม่เหมือนคนอื่นเยอะไป
เอ้า มันมีไม่เหมือนคนอื่นเยอะไปก็มีเหรอพี่ยาหรือพี่ยาจะเอาถั่วฝักยาวสุกมาปั่น
เออใคร มันไม่ได้ไงเพราะว่าถั่วฝักยาวมันมีกลิ่นเหม็นเขียวใช่ไหม
ครับ
ถ้าเรามาปั่นเนี่ยมันจะเหม็นเขียวพอเราดมไปปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่อยากกินไง
นี่แหละที่เราต้องการให้มันเหม็นเขียวพี่ยา คืออยากให้มันแตกต่างพี่ มันจะเอาลูกสุกมาก็หาไม่ได้ถั่วฝักยาว
เทไปหน่อย เอาทั้งขวดเลยได้ไหม
อุ้ยพี่เดี๋ยวพี่จิตใจ
เอาตัวเองเอาตัวเองด้วยนั่นแหละนั่นแหละ
เอาทั้งขวดเลย แค่ดมก็ไม่ผ่านแล้ว
เฮ้ย พี่มันอยู่นี่มันจริงเหรอพี่
อันนี้มันกินเพื่ออะไร
สุขภาพพี่
ก็นั่นไงเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรกินเพื่ออะไรก่อน
มึงมากับกูนะยาย
ก็นั่นแหละก็จะงงอยู่มึงจะทำยังไงวะ ต้องแตกต่างเพราะแตกต่างว่าน้ำพริกดีไหมปลาร้าดีไหมเอาถั่วฝักยาวปั่นก็ กินเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อสุขภาพแล้วเพื่ออะไรด้วยนะ
เออ
นะ
อยากรู้ <laughs> อยากรู้
กินเพื่ออะไร
เพื่อสุขภาพ
ตอบไม่ได้ก่อนเออ
เพื่อสุขภาพเพื่อความสดชื่นถั่วฝักยาวมันมีสารกิฟฟารีนมีโปรตีนมีแบบว่า
เพื่อสุ
สารกิฟฟารีนมีด้วยเหรอ
เออเป็นสารใหม่มันเป็นสารใหม่
ฮะ สารกิฟฟารีนมันมีด้วยเหรอ
กีเฟอรีนพี่ พี่ลองดูก่อน
โอ้ยลุ้นหน้าพี่ยามากเลย
โดนแหละ
สั่นเลยปากสั่นเลย
โดนเยอะแหละ
จริงเหรอ
ผมว่าโดน
ขอดูดิ
เฮ้ย มันไม่ผ่าน มันไม่ผ่านเลย
เอาอะไรมาเนี่ยมันเผ็ดใช่ไหมเนี่ย
มันเผ็ด
เออมันเผ็ดเพราะอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรเราไม่ลดความพยายาม
มันเผ็ด มันเผ็ดและมันไม่อร่อยเลย
ขวดละ40พี่ยา
พี่ยาไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะ
ไม่ได้คะแนนเลย
โอ้เอาน้ำใหม่ไหมน้ำใหม่
ขวดละ ยังมีกล้าขวดละ40อีกเหรอ
ฮะ
กินแล้วขึ้นจมูกเลยอ่ะ
เอา
แม่
มา
พอกินแล้วขึ้นจมูกเลยนะ
จ้ะ อารมณ์ก็ขึ้นด้วยเนี่ย
อันนี้พี่ยา
อันนี้น้ำอะไร
อันนี้ยาโจ้
อันนี้ของยายของยายจ้ะ
อันนี้น้ำอะไร
อันนี้ผมจะเอามา
อันนี้น้ำอะไรบอกก่อน
ดีกรีสื่อสารจ้ะ
นะ
ดีกรีสื่อสารอันนี้ของยาย
คืออะไรอ่ะ
โอ้คือเปิดยากเลยโอ้มัน
คุณเม็ด
แม่ก็จับ เปิดไม่ออก น้ำอะไรอ่ะ
อุ้ยแต่ไม่แข็งแรงเลยวะ
ดีกรีสื่อสารดีกรีสื่อสาร
ฮะ
ดีกีสื่อสาร
พี่ยาเนาะ
น้ำอะไร
ดีกีสื่อสาร
เดี๋ยวดมก่อน
ดีกรีสื่อสาร
จริงๆ
อันนี้
มันจะไม่ใช่แบบนั้น
สาธุ
ดีกีสื่อสาร
ดีกรีสื่อสาร
ดีกีสื่อสารคืออะไร
สาธุ
ดีกีคือ
เหล้า
สื่อสารคือ
โท
ดีกีสื่อสารคือ
เราโท
สาธุ
นี่แหละบาง
แต่อันนี้ยายอยากให้กินอันนี้ของยาย
ๆอันนี้เอามา
ทำเอง
บ้าน
สูตรที่บ้านไหนสูตรข้างบ้านยายไปเรียนมาเนี่ย
ไม่แรงนะ
เกิดมาในชีวิตเพิ่งจะกินครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหมครับนี่